มันมีเขาเรียกว่าตัว DJED นะครับของ Cardano เนี่ย ซึ่งเป็น Stable Coin ของ Cardano อีกตัวที่เขาเรียกว่าเป็นการทำอัลกอริทึมหรือ Blockchain อะแบบเดียวกับ UST เลยของ LUNA แต่ปัญหาก็คือว่ามันมีดีและแตกต่างกันยังไง และวาฬถ้าเกิดจะทำลายนะครับในตัวของของอัลกอริทึมตัวนี้สามารถทำอะไรได้บ้างนะครับ เดี๋ยวเราไปรับชมในตัวคลิปนี้
ส่วนข้า คือ COIN NEWS MOON
ไปด้วยกันกับช่อง COIN NEWS MOON นะครับ วันนี้เรามาติดตามชมใน DJED ของ Cardano ด้วยกัน Cardano นะครับ มี DJED ก็คือ Stable Coin ของเขาเอง ฉะนั้นวันนี้เราจะมาเปรียบเทียบนะครับ โดยทั่วไปเกี่ยวกับ LUNA หรือ Terra ที่เป็น UST นะครับ กับ DJED ของ Cardano นะครับ ว่าระบบสองอันนี้มีความแตกต่างกันยังไงบ้าง เอาแหละนะครับ แล้วก็จะมาวิเคราะห์กันท้ายคลิปอีกทีนะครับ ว่าถ้าเกิดวาฬทำเนี่ย ระบบ DJED ปลอดภัยกว่า LUNA หรือ Terra หรือไม่นะครับ หรือว่ามันมีจุดอ่อนอะไรบ้าง เอาแหละ เราจะมาวิเคราะห์กันในคลิปนี้อีกที โอเคนะครับสำหรับเรื่องของ LUNA นะครับ LUNA เนี่ยจะมีอยู่ สาม อย่างด้วยกันนะครับ ในองค์ประกอบของของตัวโปรโตคอลนะครับ หรือตัวบล็อกเชนที่หรือมีอัลกอริทึมในการจัดการระบบนิเวศของเหรียญเขาจะมีอยู่ สาม อย่างหลักๆนะครับ คือ Bitcoin แล้วก็เรื่องของ LUNA นะครับ LUNA นะครับ แล้วก็ Terra ที่เป็น UST งั้นเขาจะแบ่ง สาม อย่างนี้ แล้วปัญหาที่เกิดขึ้นคือวาฬนะครับ ได้ทำการแปลงสภาพนะครับ จากการกู้ยืมเงินน่ะที่ถอนเงินน่ะในโปรโตคอลของ LUNA เนี่ยออกมานะครับ พอถอนเงินออกมานะครับ เราก็ทำการไปปั่นป่วนตลาด spot ตลาด future แล้วได้กำไรกลับมา พอได้กำไรกลับมาก็ถอน UST นะครับ ร่วมกันไปฮั้วกับเพื่อน ถอน UST ร่วมกัน พอถอนออกมานะครับ LUNA ไอเรื่องของโปรโตคอล LUNA นะครับ แล้วก็เรื่องของค่าเงินของ LUNA ก็มีปัญหาทันทีนะครับ เนื่องจาก LUNA เนี่ยค้ำประกันนะครับ โดยเฉพาะ UST เนี่ยค้ำประกันโดย Bitcoin นะครับ Bitcoin เป็นหลักทรัพย์ค้ำประกัน ถ้าเกิด UST มีปัญหานะครับ เขาจะทำการต้องจะต้องคืน Bitcoin ให้กับทางทางคนที่ถือทันทีนะครับ ก็คือเป็นหลักทรัพย์ค้ำประกัน แต่ปัญหาก็คือว่า Bitcoin มันโดนโดนโดนวาฬนะครับ ปั่นป่วนราคาใช่ไหม แล้วสิ่งที่ปั่นป่วนราคาคือทำให้เมื่อเวลา LUNA เนี่ยล่มสลาย LUNA ขาดทุนเป็นหลายเท่านะครับ เนื่องจากไปซื้อราคา Bitcoin ไว้ที่ สี่หมื่นสองพัน ดอลลาร์ นะครับ แล้วมี Bitcoin จำนวนหนึ่ง นะครับ เท่านี้แสดงว่าไอ้ค่าที่ลดเนี่ย เขาก็สูญเสียมูลค่านะครับ แล้ว การคืนเงินนะครับ หรือค่าประกันให้กับลูกค้าเนี่ย ก็จะไม่เพียงพอ นะครับ กับ ราคา Bitcoin ในตอนนั้น เพราะตอนนี้ลดเหลือแค่ สามหมื่น ฉะนั้น สิ่งที่เกิดขึ้นนี้นะครับ เป็นการผูกเงินค่าเงินสามอย่างไว้ด้วยกัน UST Luna Bitcoin อ่าเราพูดถึง Bitcoin กับทาง UST กับ LUNA แล้วนะครับ ทาง UST กับ LUNA แล้วว่ามันเกิดอะไรขึ้น อ่ะ เรามาพูดของ UST แล้วกันนะครับ UST นะครับ จะมิ้นจะ burn นะครับ กับให้กับ LUNA เนี่ย มันมีความผันผวนกันนะครับ ถ้า UST ราคาเกิน นะครับ อ่า เกินมาตรฐานของความเป็น stable coin คือ หนึ่ง ดอลลาร์เนี่ยนะครับ เขาจะทำการ burn LUNA ทันที เพื่อจะทำให้คนเนี่ยเข้าไปแห่ซื้อ LUNA นะครับ ในราคาที่ ในราคาที่ที่เพิ่มมากขึ้นนะครับ พอถือ LUNA ที่เพิ่มมากขึ้นเนี่ย เขาก็จะสามารถตรึงราคาของ UST ไว้ได้ แต่เมื่อไหร่ราคาของ UST ร่วงนะครับ เขาก็จะมีการมิ้น LUNA ทันที นะครับ เพื่อจะทำให้คนเนี่ยเข้ามาเก็งกำไรใน UST เอาแหละนะครับ เราพูดโดยประมาณนี้นะครับว่าหลักการเนี่ยมันเป็นอย่างนี้นะครับ โดยที่เขาใช้ LUNA เนี่ยเข้าไปอยู่ใน อ่าใน พูลของเขานะครับ ในบัญชีของเขาเนี่ยนะครับ ในกระเป๋าเนี่ยเป็นหลักอยู่แล้ว อ่ะ DJED ของ Cardano นะครับ คล้ายๆกัน นะครับ โดย โดยทาง Cardano เนี่ยเขาใช้เหรียญ Cardano เนี่ยเหมือน LUNA เลย นะครับ คือเหมือนกันทุกอย่างเลย คือเมื่อ ไอตัว DJED นะครับ ค่าเกินกว่ามาตรฐาน Stablecoin เขาจะทำการ เอา Cardano เนี่ยออกจาก คงคลังนะครับ เพราะ Cardano เนี่ยมันไม่มีการเผาไง ไม่เหมือน LUNA นะครับ ดังนั้นเขาจะใช้คงคลังของ Cardano เป็นตัววัด นะครับ แล้วก็ใช้ตัวของ ADA เนี่ยเป็นตัวค้ำประกันนะครับ เหรียญ ADA เมื่อไหร่นะครับที่ DJED เนี่ย ราคาสูงขึ้นนะครับ เขาจะเอา Cardano ออกจากคงคลัง เมื่อไหร่ DJED นะครับ ราคาต่ำกว่า หนึ่ง ดอลลาร์เท่าไหร่นะครับ เขาก็จะใส่เหรียญ ADA เข้าไปเพิ่มนะครับ งั้นเขาก็คิดเป็นแบบนี้นะครับ แต่ตัวที่เพิ่มเข้ามานะครับใน ในการค้ำประกันคือ chain นะครับ chain จริงๆอ่ะไม่ค่อยมีอะไร นะครับ แต่ว่า เขาบอกว่ามันเหมือนกับเป็นตั๋ว มากกว่านะครับ เรื่องของความเชื่อมั่น นะครับ ว่าลูกค้าที่ สมมุติว่าระบบเนี่ยเกิดปัญหาอะไรขึ้น เขาจะให้เชน ในมือสำหรับผู้ที่เสียหายก่อนนะครับ ก็หมายความว่าเป็นตั๋วสัญญานะ ว่า ถ้าเกิดคุณคุณมีปัญหาอะไรกับระบบนะครับ เขาจะคืนเงินให้ นะครับ ตามจำนวน ของเชนนะครับ และผมก็คาดว่านะครับตัวเชนเนี่ย เขาจะพยายามนะครับที่จะ มีความ สัมพันธ์นะครับหรือความผันผวนเนี่ย ไปแบบเดียวกับตัว DJED นั่นเองนะครับงั้นตัวเชนเนี่ยเหมือนโบนัสเหมือนตั๋วนะครับว่าเขาเนี่ยจะกลับมาคืนเงินให้แน่นอน นะครับฉะนั้นถ้าพูดโดยทั่วไปตอนนี้นะครับพูดถึงนะครับก็คือตัวของ ADA นะครับ กับตัวของเชนเนี่ย ตัวเชนเนี่ยค้ำประกันอะไรนะครับมันมีค่าอะไรมันมีค่าเท่ากับ ADA นะครับก็คือค่าเท่ากับ ADA ขึ้นกับอยู่กับว่า ADA เนี่ย เข้าไปฝากในพูลเท่าไหร่นะครับแล้วก็คิดออกมาเป็น เป็นเชนยังไงนะครับ ซึ่งมันเหมือนกับตั๋วเนี่ยแหละนะครับให้กับคน ที่ถือนะครับตัวของ ของ DJED นะครับเป็นตัวว่า ADA เนี่ยหรือว่าทางเครือข่าย Cardano จะคืนเงินให้ในอนาคต ให้แน่นอนถ้าเกิดเกิดปัญหาอะไรขึ้น ฉะนั้นระบบนี้ แทบจะไม่แตกต่างกันเลยนะครับแตกต่างกันที่ว่า พอเวลาคืนอ่ะฝั่งนู้นก็คืนด้วย Bitcoin ฝั่งนี้คืนด้วย ADA ฉะนั้นปัญหาสามารถเกิดขึ้นได้แบบเดียวกันนะครับแต่ว่า ADA เนี่ยน่าจะมีปัญหามากกว่า นะครับในส่วนตัวผมนะถ้าเกิดจะโดน ทำลายนะครับเนื่องจากว่าความเสี่ยงทุกอย่างขึ้นไปอยู่ที่ ADA อย่างเดียวฉะนั้นถ้าเกิดวาฬจะเข้ามาปั่นป่วน น่าจะปั่นป่วนที่ ADA นั่นแหละจบ นะครับ เหมือนกับสินทรัพย์ที่เก็งกำไรทั่วไป นะครับฉะนั้น ADA เนี่ยไม่มีเรื่องของการเผาด้วยไม่มีเรื่องของการ burn นะครับเป็นเหรียญเป็นไม่ใช่โทเค็น นะครับเป็น coin ฉะนั้น ถ้าเกิดเขาจะโจมตีอะไรก็โจมตี ADA นั่นแหละ นะครับ เล่นเพราะ ADA เล่นได้ทั้งกระดาน spot และ future ใช่ไหม นะครับ งั้นสิ่งที่ ADA ต้องแก้ตรงนี้นะครับคือต้องตัด future ออกไปเลย แล้วจะดีมากๆนะครับคือตัดตลาด future ออกไปแล้ว ADA จะดีมากๆนะครับถ้า ADA มีตลาด future ต่อไป นะครับแล้วก็นักลงทุนเนี่ยโดยเฉพาะพวก Grayscale นะครับกองทุนต่างๆที่ เอาพอร์ตนะครับของ ADA เนี่ยหรือ Cardano เนี่ยเข้ามาเป็นส่วนหนึ่งในการกระจายพอร์ตในการเสี่ยงความเสี่ยงของด้านการลงทุนนะครับหรือเป็นกองทุนเนี่ย กองทุนเนี่ยตัวร้าย ผมบอกเลยนะว่า ในปีที่แล้วเนี่ยที่ ADA ตรึงไว้ราคาสามดอลลาร์เนี่ยเป็นเพราะวาฬทำ นะครับเมื่อ ADA เข้าไปในกองทุน เมื่อไหร่เนี่ย ADA ตายทันที เห็นไหมครับ คือฟองสบู่ในระยะหนึ่งเลยทำให้ ADA ราคาเนี่ยไม่ไปไกลกว่า สามจุดหนึ่งศูนย์ ดอลลาร์เท่าไหร่ ฉะนั้น ผมบอกเลยว่าวิธีที่จะทำให้ ADA เนี่ย สามารถปลอดภัยจากวาฬได้นะครับ คือเอาออกจากกระดานฟิวเจอร์ไปซะ ดีที่สุด นะครับ เพราะว่า ADA เนี่ยคือแกนหลักของระบบ ฉะนั้นถ้าเกิดวาฬเนี่ยจะทำอะไรเขาต้องทำที่ ADA นะครับ เขาไม่ทำที่ DJED หรอก นะครับ หรืออาจจะทำก็ได้ นะครับ ใครจะรู้ นะ แต่ว่าจุดอ่อนก็คือ ADA นั่นแหละ นะครับ ไม่มีอะไรมากเลย เพราะ DJED นะครับ ก็ ไม่ได้บอกนะว่าเขาค้ำประกันโดยอะไรนะครับ แต่ค้ำประกันโดย chain chain ก็ดันไปค้ำประกันโดย ADA อีกที ฉะนั้นวาฬจะฆ่าก็ฆ่าในกระดานฟิวเจอร์กระดาน spot นั่นแหละ นะครับสำหรับเรื่องนี้ไม่มีอะไรมากนะครับ เป็นอัลกอริทึมนะครับของโคติ นะครับ โคติเป็นคนคิดไอ้บล็อกเชนหรืออัลกอริทึมตัวนี้เอาไว้นะครับ เรื่องของ stable coin ของ ADA ฉะนั้นสิ่งที่คุณต้องระวังนะครับ คือ ADA เนี่ยแหละ ตัวร้าย ถ้าเกิดใครจะทำอะไรปั่นป่วนขึ้นมาก็ทำที่ ADA มีความคิดเห็นที่แตกต่างกันหรือไม่นะครับ ก็สามารถคอมเมนต์มาใต้คลิป นะครับ และสำหรับวันนี้นะครับ เราก็ขอบคุณทุกท่านที่ได้รับชม ในกระดาษเอ่อใน คลิปนี้ด้วยกัน ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่ง กดปุ่มติดตามนะครับ เราก็มีหลายช่องทาง และช่องทางที่สำคัญที่สุดคือ Line กลุ่ม Line กลุ่มเราชื่อ Cryptocurrency Community ทักเข้ามาที่เพจ เดี๋ยวเราส่งลิงก์กับ คิว อาร์ Code ให้ นะครับ และการลงทุนทุกอย่างมีความเสี่ยงผู้ที่ลงทุน ควรจะตัดสินใจข้อมูลก่อนการลงทุนนะครับ เรามีกลุ่ม ADA ด้วย เอาแหละนะครับ เรามีโฆษณาอันหนึ่งนะครับ ที่จะ ชื่อบริษัท New Star นะครับ ใครอยากได้ค่าคอมมิชชั่น ค่าโฆษณาเนี่ย คุณต้องมีเงื่อนไข คือคุณต้องมีหน้าร้าน มีทีวีอยู่หน้าร้าน แล้วเอาไฟล์นะครับ ที่จากทางบริษัทเนี่ยไปใส่ไว้หน้าทีวีของคุณ แล้วคุณ แล้วก็คุณจะได้ค่าคอมมิชชั่น ฉะนั้นเรื่องนี้นะครับ ผมก็หวังว่า Cardano หรือ ADA ก็จะ go to the moon ไปด้วยกัน และ การลงทุนทุกอย่างนะครับ หรือว่าพอร์ตการลงทุนของคุณก็จะ moon ไปด้วยกันกับช่อง COIN NEWS สำหรับวันนี้ขอตัวลา